ฮะเห็นได้กินครับวันนี้ ได้ปลาโลดมา ว่าสิหมกหม้อ นี่ เตรียมไว้แล้ววัตถุดิบ ใส่ผักกระแยงหอมๆ พริกครับตำไว้แล้วไป ลุยกันเลยครับนี่ ว้าหม้อเดือดแล้ว เดี๋ยวเดือดแล้ว ใส่ตะไคร้ลงไป นี่พริกครับจวดเลย จังหวะนี้ นี่ครับปลาลดใส่ลงไปเลย ปั๊บเลยนี่เดี๋ยวมาปรุงกันครับ ขาดบ่ได้ก็น้ำปลาแดกนี่ละ ใส่ไป พอแล้วครับ ผงนัวครับ นี่ ปิดฝาไว้ ก่อนปิดฝาคนจังหน่อยก่อน คนจังหน่อยก่อน เดี๋ยวปลาลดสุกเขายังใส่ผักครับ หมกหม้อนะ เนี่ย ปิดฝาไว้ อ่ะรอเบิ่งกัน อ่าเบิ่งกันครับนี่ พอดีแล้วพี่น้องทำนี่ สูตรข่อยนี่ต้อง นี่ครับบักขามบักขามดิบขามอ่อน ใส่เข้าไปจังหน่อย นี่ ปลาดุกไก่สุดแล้วครับปลารส เดี๋ยวเอาผักมาใส่กัน ใส่ผักเข้าไปนี่ ต้นหอมครับ กระแยง จวดจวดเลยนี่ ตามด้วย ลูกโดดครับลูกโดด ปั๊บ อ่า ปิดฝาไปเลยครับที่นี่ ปั๊บนี่ เดี๋ยวให้น้ำกดคอด พอดีกินเลยครับ มาทางรอส้มกัน กันนะไอทียังนี่ โอ้ เดี๋ยว คนจังหน่อยคนจังหน่อย นี่ โอ้ เดี๋ยวให้น้ำมันขอดก่อนนี้กันครับนี่ ให้น้ำมันเดี๋ยวอุจุอุจุก่อน ปิดฝาไว้ครับปิดฝาไว้ นี่ ได้ทีพี่น้องได้ทีแล้ว ตอนนี้ล่ะอุจุอุจุเลยนี่ นี่ หมกรถครับหมกรถนี่ มากินน้ำกันครับแซ่บๆ